โปรดเกล้านายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณ 762 ตำแหน่งพลเอกทรงวิทย์ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดบิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยนั่งผู้บัญชาการทหารบกขณะพลเรือเอกอดุงคุมทัพเรือบิ๊กไก่พลอากาศเอกพันธ์ภักดีเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศค่ะราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้นายทหารรับราชการโดยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณจำนวน 762 ตำแหน่งโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการสำหรับตำแหน่งสำคัญนะคะประกอบด้วยกองทัพไทยพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะส่วนพลเอกโดมศักดิ์คำใสแสงพลเอกอนุสันต์คุ้มอักษรพลเรือเอกปกครองมนทาตพลินพลอากาศเอกชานนท์มุ่งธัญญาเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะและพลโทธีรยุทธ์จินฮิรันเป็นผู้บัญชาการหน่วยทหารพัฒนากองทัพบกพลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บัญชาการทหารบกพลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกพลเอกธราพงษ์มะละคำพลเอกอุกฤษบุญตานนท์เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์เป็นเสนาธิการทหารบกพลโทชิสนุพงษ์รอดสิริเป็นแม่ทัพภาคที่1พลตรีอดุลบุญธรรมเจริญเป็นแม่ทัพภาคที่2และพลตรีประสานแสนสิริรักษ์เป็นแม่ทัพภาคที่3ค่ะส่วนกองทัพเรือนะคะพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขเป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองเป็นเสนาธิการทหารเรือและพลเรือโทชาติชายทองสะอาดเป็นบัญชาการกองเรือยุทธการค่ะส่วนกองทัพอากาศนะคะพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกณรงค์อินทชาติเป็นรองผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกพงษ์สวัสดิ์จันทสารเป็นประธานคณะที่ปรึกษากองทัพอากาศพลอากาศโทอนันตชัยแก้วศรีงามเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกวิสรุตสุวรรณเนตรเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศและพลอากาศโทเสกสรรคันธาเป็นเสนาธิการทหารอากาศค่ะสำหรับรายชื่อทั้ง 762 ตำแหน่งนั้นสามารถติดตามเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษาทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นายกรัฐมนตรีเข้าทำเนียบรัฐบาลวันสุดท้ายเปิดทางทีมงานรัฐบาลใหม่เข้าเตรียมสถานที่แต่ยังคงรักษาการและทำงานจนกว่าครม.ชุดใหม่ถวายสัตย์นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงกรณีมีการเผยแพร่ข่าวระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไม่เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปนั้น นางสาวรัชดากล่าวย้ำว่าพลเอกประยุทธ์ยังคงรักษาการอยู่จนกว่าคณะรัฐมนตรีได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนทั้งนี้ด้วยมารยาททางการเมืองนายกรัฐมนตรีมีความประสงค์อยากให้เวลาคณะทำงานของรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเตรียมสถานที่ปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลได้อย่างเต็มที่จึงจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังคงมีภารกิจในเรื่องการพิจารณาลงนามเอกสารซึ่งทำได้ตามปกติโดยจะไม่ขัดต่อมาตรา 169 ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติและประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักตั้งใจทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาในทุกๆด้านให้ประเทศชาติก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อความสงบสุขและเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนจากนี้จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำงานเพื่อบ้านเมืองโดยในช่วงเวลา 9 นาฬิกานะคะมีกำหนดการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลทั้งพระพรหมบนตึกไทยคู่ฟ้าศาลพระภูมิเจ้าที่และศาลตายายก่อนที่จะร่วมถ่ายรูปและพิธีอำลากับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลและจะมีการส่งคืนรถประจำตำแหน่งและของที่เป็นของหลวงทั้งหมดก่อนเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลด้วยรถยนต์ส่วนตัวค่ะเรืองไกรยืนยันร้องสอบภาษีชาดาไม่เกี่ยวกับสกัดนั่งรัฐมนตรีแจงคนละเรื่องกันค่ะจับตารัฐมนตรีเข้าข่ายผิดปกติรอกระบวนการเสร็จสิ้นค่อยตามสอยผ่านช่องทางองค์กรตรวจสอบนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะกรณียื่นเรื่องร้องเรียนให้นายกรัฐมนตรีสั่งการกรมสรรพากรตรวจสอบการเสียภาษีของนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและมีชื่อลุ้นเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะว่าการยื่นขอให้ตรวจสอบนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณสมบัติแต่เป็นการตรวจสอบจากบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินตอนพ้นสสซึ่งมีการเปิดเผยไว้ในเว็บไซต์ของปปช.เท่านั้นค่ะเพราะรู้สึกว่ามีความผิดปกติซึ่งหากผิดพลาดจริงก็แค่เสียภาษีเพิ่มก็เท่านั้นเองและจากการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินนั้นยังพบอีกหลายคนซึ่งหากพบว่าผิดปกติหรือยื่นเท็จก็จะดำเนินการในโอกาสต่อไปค่ะนอกจากนี้นายเรืองไกรยังกล่าวถึงกรณีมีรายชื่อบุคคลที่กำลังตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีหลายคนมีประเด็นน่าสงสัยอาจเข้าข่ายขาดคุณสมบัติหรือผิดจริยธรรมว่าต้องรอให้กระบวนการขั้นตอนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก่อนจึงจะสามารถดำเนินการได้เพราะว่าในเบื้องต้นต้องถือว่ายังไม่ได้กระทำความผิดแต่หากขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้วตรงกับข้อกฎหมายหรือผิดมาตรฐานจริยธรรมจริงๆก็จะดำเนินการตามช่องทางต่อไปค่ะทีมลูกยางสาวไทยเปิดหัวสวยไล่ตบเอาชนะออสเตรเลียไป 3 เซตรวดประเดิมชัยศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 การแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลหญิงเอสโคลาชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ปี 2023 ณ อาคารชาติชายฮอจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะเกมในกลุ่ม A นัดแรกระหว่างทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติออสเตรเลียสาวไทยรองแชมป์เก่าของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลส่งผู้เล่น 6 คนแรกลงสนามมาโดยมีสิริมามานกิจชัชชุออนโมกศรีทัดดาวนึกแจ้งธนัชชาสุขสดสศิภาพรจันทวิสูตรวิมลรัตน์ธนพันธ์และมีสุภัตราไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระโดยเซตแรกสาวไทยเริ่มเกมได้ดีค่ะทำเกมรุกได้ดีกว่าก่อนที่จะเอาชนะไปได้ 25-14 เซตที่ 2 ทีมชาติไทยเปลี่ยนผู้เล่นลงสนามทุกตำแหน่งแต่ยังคงทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเอาชนะไปได้อีก 25-16 เซต 3 เกมของออสเตรเลียเล่นได้ดีขึ้นทำแต้มเบียดสู้ได้อย่างสนุกนะคะแต่ท้ายเกมยังเป็นทีมไทยค่ะที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน 25-22 จบเกมสาวไทยชนะออสเตรเลีย 3 เซตด้วยสกอร์ 25-14 25-16 และ 25-22 ค่ะสำหรับเกมต่อไปนะคะสาวไทยจะลงสนามพบกับมองโกเลียในวันที่ 1 กันยายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PPTV HD ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News.